คุ้นเคยในจากโคราชและครูคริสนะคะจากชลบุรีนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมีการปักธงพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดพร้อมแล้ว ขอเชิญทุกท่านณที่นี้ร่วมเขาน์ดาวน์ไปพร้อมๆกันแหวนเลยดีกว่า ทุกท่านบนเวทีพร้อมหรือยังคะ เดี๋ยวเราจะไล่ปักกันทีละคนเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วมาเขาน์ดาวน์ร่วมกันเลยนะคะ 5 4 3 2 1 และนี่นะคะก็เป็นความหมายในการใช้เทคโนโลยีแห่งโรงภาพยนตร์อันไร้ขีดจำกัดข้ามผ่านพรมแดนแห่งการศึกษานะคะ ตอนนี้นี่เรามีการ ถ่ายทอดภาพนะคะ Live Broadcast ไปถึง 5 จังหวัดทั่วภูมิภาคในประเทศไทยนะคะ แล้ววันนี้เราทั้ง 5 คนก็ได้มาเป็นสักขีพยานร่วมกันนะคะของการเปิดงานและเปิดโครงการอย่างเป็นทางการในวันนี้ รู้สึกว่าจะน้อง Ruj จะปักไม่เข้านะคะ น้อง Ruj จะทะลวงป้าย โอ้ปักเข้าแล้ว ลุ้นมากเลยนะคะโอ้ตอนนี้เราก็ถือว่าเราได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับแคมป์สอนภาษาอังกฤษในโรงภาพยนตร์ เข้าสู่ปีที่ 6 เวอร์ชัน Live Broadcast ต้องขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะคะ ปักเรียบร้อยแล้ว ในอนาคตอาจจะมี 55 ธงหรืออาจจะเป็น100ธงหรืออาจจะออกมานอกแผนที่ประเทศไทยต้องรอติดตามกันนะคะอันนี้และในโอกาสนี้นะคะ ต้องขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ใจดีผู้สนับสนุนโครงการของเรานะคะ คุณดลยาวงใหญ่ ผู้จัดการฝ่ายขายและการตลาดสายการบิน EVA Air ประจำประเทศไทยขอเรียนเชิญเลยนะคะ คุณสุรศักดิ์จินาพันธ์กรรมการผู้จัดการบริษัท Gold City Footwear จำกัด และคุณนัจรีรุจิรัตน์ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายเครื่องเขียนและไลฟ์สไตล์ บริษัทเบอร์ลี่ยุคเกอร์จำกัดมหาชนนะคะ และท่านสุดท้ายคุณชลทิพย์อุดมมหันติสุขผู้จัดการฝ่ายกลุ่มสื่อสารการตลาดและภาพลักษณ์องค์กร บริษัทพรานทะเลมาร์เก็ตติ้งจำกัดค่ะขอเรียนเชิญเลยนะคะ และขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ อยู่บริเวณกลางเวทีเพื่อถ่ายภาพที่ระลึกร่วมกันด้วยนะคะ เก็บภาพครบถ้วนไหมเอ่ยนี่ขอเชิญพี่ๆสื่อมวลชนเก็บภาพได้เลยนะคะ และในระหว่างนี้นะคะแหวนก็มีข้อมูลอยากจะบอกกับท่านที่สนใจนะคะ หลายๆคนอาจจะอิจฉาว่าอุ้ยมีแต่น้องๆเด็กๆ ได้ไปชมภาพยนตร์กันนะคะ เพราะว่าที่เห็นด้านขวามือของแหวนนี่เองเอาขออภัยค่ะซ้ายมือของแหวนนะคะ ก็คือทางเข้าสยามภาวลัยนะคะ สถานที่ที่ใช้เป็นห้องเรียนที่ยิ่งใหญ่ และเรียกได้ว่าแทบจะบอกว่าหรูหราที่สุดในเอเชียเลยก็ว่าได้นะคะ กับที่นั่งกว่า 1,200 ที่นั่ง แล้วก็โอ้อาอลังการงานสร้างมากๆเลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปลองนั่งแอบฟุตฟิตโปรไฟล์กับน้องๆได้ มาเจอครูคริสได้นะคะ ด้านในเชิญได้เลย อันนี้นะคะ พี่ๆสื่อมวลชนเก็บภาพเรียบร้อยไหมคะ ต้องขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งนะคะ ให้กับท่านผู้บริหารนะคะ คุณครูสุดหล่อของเราแล้วก็ศิษย์เก่าสุดหล่อของเราด้วยนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวก็อาจจะมีการสัมภาษณ์เพิ่มเติมเล็กน้อยกับสื่อมวลชนด้านล่างขอบคุณนะคะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งนะคะ ให้กับผู้บริหารทุกท่านของเรานะคะ และสำหรับวันนี้นะคะแหวนในนามตัวแทนของบริษัท Major Cineplex Group จำกัดมหาชน ผลิตภัณฑ์โยเกิร์ตพร้อมดื่ม Dutch Mill 4 in 1 สถาบันภาษาในต่างประเทศ EF Education First รวมถึงสายการบิน EVA Air Go